เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าถ้าศิลปินเกาหลีร้องเพลงไทย มันจะเป็นยังไง
กลัวฉันกลัวว่าฉันจะอาจจะฟ้าไกล
งั้นวันนี้ เอส พี วาย จะแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ทั้งหมดที่เหล่าศิลปินเกาหลีได้ตั้งใจทำเพื่อแฟนๆคนไทยทั้งหมด ซึ่งการที่จะร้องเพลงไทยด้วยภาษาไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แล้วมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่ากับ แปด เพลงไทยที่ศิลปินเกาหลี Cover ร้องเพลงไทยที่เรียกได้ว่าชัดมากๆ จะมีเพลงไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง อเจ้า Cover โดย ก็อด เซเว่น ในคอนเสิร์ต ก็อด เซเว่น สองพันสิบแปด World Tour Eyes on You in Bangkok ศิลปินบอยแบนด์อย่าง ก็อด เซเว่น ได้มีการ Special Cover เพลงอเจ้า ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณช่วงนั้น เรียกได้ว่าสร้างกระแสฮือฮาให้กับ ก็อด เซเว่น ไม่น้อย และในเวอร์ชันนี้ก็เพราะมากๆ กวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า สามสิบสอง ล้านวิวเลยทีเดียว
เพียงลับใจกลางวันกลางวันและร้อนร้อนเพียงเหมือนมองพี่จะทนทนได้หรือเปล่า
สอง เบาเบา Cover โดย โรเซ่ Blackpink
ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย
ในคอนเสิร์ต Blackpink สองพันสิบเก้า World Tour in Your Area Bangkok โรเซ่ได้มีการร้องเพลง cover ที่เป็นเพลงไทยที่มีชื่อว่าเบาๆ จากซิงเกิลล่า ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ ใครที่ไม่ใช่แฟนคลับเมื่อได้ยินเธอร้องเพลงนี้ยังไงก็ต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน ที่สำคัญเธอร้องเพลงนี้เป็นภาษาไทยที่ชัดมากๆ ลองฟังดู
เพียงเธอนั้นใส่ใจกันเบาๆพอให้สองเราจะทำอะไรมากมายในตอนนี้อืม
สาม ไม่เคย Cover โดย ก็อด เซเว่น
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่
เช่นเดียวกันในคอนเสิร์ต GOT เซเว่น สองพันสิบแปด World Tour Eyes on You in Bangkok ศิลปินบอยแบนด์อย่าง GOT เซเว่น ก็ได้มีการร้องเพลงไทยโชว์เพลงไทยอีกหนึ่งเพลง นั่นก็คือเพลงไม่เคยจากศิลปิน twenty-five Hours ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ไพเราะเป็นภาษาไทยที่ค่อนข้างชัดอีกหนึ่งเวอร์ชันการจำเนื้อร้องเป็นภาษาไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ และพวกเขาทั้งเจ็ดคนก็ทำได้สุดยอดมากๆ กวาดยอดวิวใน YouTube ถล่มทลายกว่า สิบเจ็ด ล้านวิว
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน
สี่ คืนที่ดาวเต็มฟ้า Cover โดย Astro
เพราะคำว่ารักจะมีให้เธอเท่านั้น ในใจฉัน
ศิลปินเกาหลีอย่าง Astro ร้องเพลงไทยทั้งชัดทั้งซึ้ง เล่นเอาอึ้งจนน้ำตาท่วมฮอกับผลงานเพลง คืนที่ดาวเต็มฟ้า ในคอนเสิร์ต Astro The First Season Showcase in Bangkok สองพันสิบหก ซึ่งหนุ่มๆทั้งหกคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้ง Mood and Tone และที่สำคัญเนื้อร้องที่เป็นภาษาไทย ถ้าปิดตาฟังดูนึกว่าเป็นคนไทยเลยจริงๆ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ และมองไปไกล
ห้า ชิลูปากาตาปะเฮ Cover โดย เจ บี จาก ก็อต เซเว่น
ฉันก็เก็บใจเก็บเอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะให้ไป ให้ไป
ชิลูปากาตาปะเฮเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ฮิตมากๆในโลกออนไลน์ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อศิลปินไอดอลเกาหลี ได้นำเพลงนี้มาลอง cover ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน cover โดย เจ บี จาก ก็อต เซเว่น ในคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสอง เจ บี World Tour บี เค เค เมื่อคนไทยหลายๆคนได้ยินเพลงนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจ บี เนี่ยร้องเพลงไทยได้ชัดมากๆ และน่ารักสุดๆ ต้องทำให้เหล่าอากาเซ่ต้องตกหลุมรักอีกสักกี่รอบละครับเนี่ย
แต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดแต่ใจแค่เธอ
หก เชือกวิเศษ Cover โดย Stacy
รักมันทำให้เธอหนักใจเปไฟมันก็เท่านั้นเหมือนจะมันทำ
เชือกวิเศษเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงจากรมนูนที่เป็นเพลงที่มียอดวิวมากที่สุดใน YouTube ของประเทศไทย เมื่อสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปจากแดนเกาหลีใต้อย่าง Stacy ได้นำเพลงนี้มาร้อง cover ทำเอาแฟนๆคนไทยหลายๆคนหลงรักในเสียงของสาวๆ เพราะว่ามันน่ารักและละมุนน่าเอ็นดูสุดๆ เพื่อนๆลองฟังดู
วันนี้เราจะมาสดทางฝัน ถ้ายังรักก็คอยทัชบูไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
เจ็ด วัดปะล่ะจากสเตซี่
รักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
วัดปะล่ะเป็นผลงานเพลงจากสาวๆวง โฟร์อีฟ ที่โด่งดังสุดๆอีกหนึ่งเพลง แต่คราวนี้สาวๆวง สเตซี่ ได้มีการ cover กลายเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่มีความสดใสน่ารักสไตล์เกาหลีขึ้นมาทันที เรียกได้ว่ามัดใจแฟนคลับคนไทยไปแบบเต็มๆ และที่สำคัญภาษาไทยก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียว
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
แปด คุณและคุณเท่านั้น Cover โดย บี ที เอส ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ศิลปินเกาหลีอย่าง บี ที เอส มาทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศไทย นอกจากนั้นหนุ่มๆยังเตรียมเพลงไทยมาเซอร์ไพรส์กับเหล่าอาร์มี่ ซึ่งนั่นก็คือเพลงคุณและคุณเท่านั้นของแกงส้มเดอะสตาร์ เรียกได้ว่าหนุ่มๆนั้นหัดร้องเพลงไทยเพลงนี้ได้ชัดมากๆ จะชัดมากสักแค่ไหนเพื่อนๆลองฟังดูแม่เป็นไงกันบ้างล่ะ เรียกได้ว่าการจะเป็นศิลปินเกาหลี การฝึกซ้อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะทำสิ่งเหล่านี้ได้มาตั้งแต่เกิด แอดก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะซ้อมนานสักแค่ไหน ก็อาจจะได้มาเป็นศิลปินเกาหลี หลายๆคนต้องฝึกซ้อม สาม ปี สี่ ปี บางคนก็ ห้า ปี หก ปี ฉะนั้นการที่ เคป๊อปจะประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยจริงๆและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้รับรู้ด้วยนะ อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปแนวไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิป และที่สำคัญช่วยกันดันด้วยล่ะ เผลอๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็น intro ของ เอส พี วาย ก็ได้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ